เอาไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะ อารมณ์เดือดมาเต็มอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนนี้แต่ว่าแม่โบแวนด้าไม่ได้ออกมาด่ากราดใครทั้งนั้นให้คุณผู้ชมให้สังคมตัดสินกันเอาเองว่าเรื่องที่เธอเจอเนี่ยมันสมควรแล้วหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือแม่โบแวนด้าเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีๆนี่แหละค่ะจู่ๆก็มีบุคคลปริศนาโผล่มาทาง ไดเรค Instagram ค่ะส่งข้อความมานั่นแหละใช้ชื่อว่าจงสวัสดิ์ไอ้คุณจงสวัสดิ์นี่นะคะเขาบอกว่าขอเสนอค่าเลี้ยงดูดีกว่าเลี้ยงดูแม่โบนะในฐานะภรรยาลับๆเดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทเยอะไหมเยอะนะคุณเออแต่ว่ามีเงื่อนไขบอกว่าเดือนนึงเนี่ยขอเจอกันสามครั้งนะวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าและวันที่สามสิบแหมนัดเจออย่างกระจายงวดรถ
เยอะนะ มือ
ขอเจอครั้งละหกชั่วโมงนะฮะมาในสถานะแล้วก็รูปแบบลับๆไม่ผูกมัดไม่ผูกพันซึ่งหากว่าแม่โบแวนด้าตกลงพร้อมโอนเงินให้ทันทีแล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะโอนเงินให้ทั้งหมดหกเดือนด้วยการรับเป็นเงินเดือนอย่างนี้เออทางแม่โบแวนด้าเจอแบบนี้ไม่ได้ว้าวกับข้อเสนอค่ะแคปข้อความดังกล่าวลงมาเลยนะคะเป็นคำสนทนาจากฝั่งคู่กรณีคือพูดคนเดียวอ่ะร่ายยาวมายาวเหยียดแต่คุยอยู่คนเดียวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแม่โบบอกว่าขอโทษนะคะไม่รับงานแบบนี้ค่ะเก็บเงินคุณเอาไว้ดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะคิดถึงแล้วก็ทำเพื่อครอบครัวให้มากๆค่ะซึ่งแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์โจมตีอีกฝ่ายอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจแม่โบด้วยบอกว่าถ้าเจอแบบนี้อย่ายอมคนประเภทนี้นะคะให้ดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแบบนี้ข้อความแบบนี้แพทเทิร์นเดียวกันเลยพวกพิตรงพิตตี้แล้วก็ดาราดังๆหลายคนก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะในการเสนอข้อเลี้ยงดูเอาจริงๆบุคคลแบบนี้ดิฉันว่าไม่สามารถดูแลแม้กระทั่งตัวเองได้ด้วยซ้ำ
เนาะเพราะถ้าเกิดว่าดูแลคนอื่นได้จริงๆอ่ะจะออกมาโพสต์อะไรแบบนี้หรอจะปกติจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อืมอยากโอนไหมโอนเงินทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
หรือบางทีอาจจะเข้ามาเป็นมิจฉาชีพที่มาล้วงข้อมูลเราหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่